ได้ข่าวว่าร้าน Yoba เปิดสาขาใหม่ที่พารากอน
แล้วมีโปรสมูทตี้1แถม1ด้วยเราก็จำผิดวันไปเร็วเกินโปรเขาเริ่มวันที่6-7
ไอ
ธันวาคมต่างหากแล้วนี่จะเหนื่อยทำไมเนี่ย
หาก คือตอนนี้ร้าน Yoba มาเปิดที่พารากอนแล้วค่ะอยู่ชั้น 4
ไหนๆมาแล้วก็จัดหน่อยใครคิดไม่ออกว่าจะสั่งอะไรแบบเรานะคะก็ให้สั่งแบบที่เขา match มาให้เลยก็ได้นะ
อย่างเมนูนี้คือโยบะ
เป็นโยเกิร์ต soft serve มีทั้งกล้วยบลูเบอร์รี่สดๆและราดด้วย
มี
whip honey ตบท้ายโดยรวมถ้วยนี้เขาจะมีความเปรี้ยวนิดๆสดชื่นผลไม้หอมโยเกิร์ตหอมน้ำผึ้งและมีวาฟเฟิลหนึบๆให้เคี้ยวเพลินๆส่วนถ้วยนี้คือกรีกโยเกิร์ตเราว่าสีสวยน่ากินดีเลยเลือกมาสำคัญคือมีรวงผึ้งด้วยเราชอบกินมากจะมีความเหนียวเล็กน้อยหวานน้ำผึ้งพอกินพร้อมกันหมดทุกอย่างมันจะลงตัวสุดและแก้วนี้คือ cookie butter เป็นสมูทตี้ที่เกิดจากเอากรีกโยเกิร์ตไปปั่นและ top ด้วยบิสคอฟจะมีรสชาติเปรี้ยวนิดๆจากกรีกโยเกิร์ต texture กรุบๆได้เคี้ยวเพลินๆแล้วก็มีความหอมเนยด้วยถ้ามาวันที่6กับ7ธันวาคมจะได้สมูทตี้1แถม1นะทุกคนไปกันต่อที่มอฟเฟิลอันนี้คือโมครันจะเป็น original มอฟเฟิลนะคะแล้วก็มีกรีกโยเกิร์ต top ด้านบนบวกกับกราโนล่าถั่วและราด whip honey ตบท้ายและอีกอันคืออูจิมัทฉะมอฟเฟิลหอมมัทฉะนิดๆเราชอบมอฟเฟิลที่นี่นะมันมีความหนึบอะเคี้ยวสนุกมากอย่าลืมนะทุกคนวันที่6กับ7ธันวาคมมีโปรสมูทตี้1แถม1มีแค่2วันนะ
แวะมาที่ Yoba สาขาสยามพารากอนชั้น 4 เลยโลด